สวัสดีครับพี่น้องครับบินมาแค่แฟนหมอลำครับผม แสงจางปางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับอยู่ชัยภูมิ ไอ้เป็นเจ้าพากันเก็บงานครับ สอดแจ้งแล้วครับมื้อแลงไปต่อกันอยู่เมืองเลยครับพี่น้องครับเชียงคานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้รถเฮา อาบกินข้าวน้ำซ้ำปลากินข้าวไป สิหาตำบักหุ่งใส่กินให้เช้าวันนี้
คือหน่อยนะ
ฮะ
จังหวะนี้
ฮะ ไอ้มีเขาอยู่ดิไอ้จกเขาเดี๋ยวคนเลยไอ้นั่งข้างป้าเขาดิมื้อเช้า
เนี่ย 4,400 ยัง
ศิลาจักมื้อก็ มา20บ่ตั้งแต่20ลาตั้งแต่21 22 23 3มื้อ
แม่นครับ3มื้อ วันที่4ก็มาเขาพาใหม่ดิ
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้อง กับช่องเชียร์เตอร์
<laughs>
อันนี้คือเก็บของแล้ว
เออ
ครับผมสวัสดีครับอยู่ในช่อง
ชื่อ ชื่อของบอกกันนี่ เอาก็บอก
สวัสดีครับช่องอะไรก็ไม่รู้
เอียงนี่
ช่องอะไรก็ไม่รู้
โอ้
เก็บของเสร็จแล้วครับ
โอ้ สามมุมสามมุมมีหยังมาบอกสู่ฟังครับ
บอสครับทำเข้าเขา เข้าไป
เป็นได้ไข่ ถามข่าวน้อง
โอ้ได้คนเราขาวโอ้ โอ้เราขาวได้สองแล้ว
โอ้ น้ำตาลสดด้วย
ไปรถเก๋งบ่
สิไปรถเก๋ง
ไปอย่าง
ผ่านชุ่มแพบ่ ผ่านไป
มวยมันคนละทางนี่นะอันนี้มันผ่านว่ะ คันออกภูเขียวนะพัน
เร็ว
ฮะ
เว้ากันดิบดีแล้ว
ใช้เบ็ด
ไปให้หูนเอาหอยโคโพใช่เหรอ แล้วล่างานบัดนี้
สายเบ็ด
แม่นครับ
โอ้
ย่างจางเลย
งานเขาเด้นี่
มีผู้ใดไปรถ
ปัญหาใหญ่เด้นี่หมอลำเล่นบ่ได้เด้
ไปใส่
แถวใดไม่หมอง
บ่ได้ไปขี่รถ
ไหน
รถเก๋งไหม
รถไถก่อน กูสิไปรถไถครับ บริษัทรถที่กูไปรถไถ เชื่อกลับไปแล้ว
เอาบ่
ก็ไปแล้ว
โอ้ เอ้าท่านโดนพลกันเสียง สวัสดีครับ
อย่านอนนะ
ช่อง YouTube
นอนตอนหามไปเบิดเลย
จังโลหลาวเฮ้ยผมว่าอยู่ไกลใกล้ๆนี่
เว้ยจะเป็นไกล
ไปใกล้ๆนี่
ไม่เป็นไร
นี่แหละครับโชเฟอร์ผู้นำทีมงาน
คล้องกันด้วย ต้องเข้าปั๊มนะ
โอ้
ไปเลย
โอ้
รอราชพัน
โอ้ โอ้ตาเสาเนี่ยโอ้น้ำตาลสดพี่น้อง
ภาษาเพิ่นบอกภาษาเดี๋ยวว่าให้มันสับ
โอ้บอกผมก่อน
ไหน
โอ้โหโอ้
คนไหนคนนี้เหรอ
ผู้ใด โอ้ยอาบอยู่
มาบ่อยแต่
โอ้ยหิวเข่าวเลยว่ะ
รอป่ะครับ
รออยู่เศร้าไข่ไป
คืออะไร
บ่เอาจะได้กับ
เป็นไง
โอ้กินยากจังวะ
นี่พอโอ้พูดนะ
ยังขาดแล้วบ่
อันนี้พอเพิ่น
นี่ก็
ใจดีครับ
นี่
ใส่เบียดไหม
บัวตัวเก่าอัน สายมันขึ้นยีสนิมบัดนี้เอาตัวเลทปัจจุบันนี่ไปสอบ
นี่หมอนบ่ นี่หมอน
เดี๋ยวยังไม่เห็นยังไม่แล้วอยู่
มื้อนี้ก็มาเป็นวิชัยภูมิครับ นี่ล่ะมาบ้านอีแม่ โอ้ อีแม่ใจดีแห้งครับมาสิพออีแม่โอ้ยแม่ นี่แหละครับให้หมองอยู่หมองเช่าครับหมองอาบน้ำอยู่ชัยภูมิ นะครับ
แม่นค่ะรถแห่สาวน้อยหน่วยสอง แม่นค่ะอยู่บ้านมัน
นี่เราเป็นแม่ของบอยสีใช้
โอ้
บ้านหลังนี้พรศักดิ์แม่ยายนกน้อย
ที่
นั่นมาหนังเรื่องยองบาง
โอ้บ่ครับแม่
กับเป็นหลานแท้
ที่
ยองบางอันนี้ได้บ้านยองบาง
โอ้
เจ้าเห็นบ้านยองบางไหม
ครับ โอ้
บ้านนี้สำนักงานอยู่หน้าวัด
บ่ครับ
ยองบางนั่นอันพ่อมันเป็น พี่ชายพ่อ
เป็นพี่สายพอ
อืม
เพิ่นเป็นพี่ชายเป็นลุงเป็นลุง
บัดนี้ยาเพิ่นน่ะเป็นน้องไม่ใช่ผม
เออ
ตระกูลเดียวกันหมด
ใช่เดียวกัน
ครับผม
นี่กับหลาน
โอ้ยดีใจแห้งพี่น้อง
ผมว่าไปฮอด
ดีใจแห้งเลยอาบน้ำ
ได้พอได้
ผมว่าไปฮอดบ้าน
เอาแม่เพิ่นดีดิเพิ่นมาแต่ไอ้ว่าบางแรงเราว่ามาอาบเงี้ยนเมียเด้อมันนะมาอาบมาอาบพี่นี่ล่ะบางแรง
มาหมดแล้วก็อาบอยู่นี่ล่ะ
โชเฟอร์เพิ่นก็มาอาบนี่ล่ะ
หลังฟ้ากันพุ่น
ถ้ากันได้อาบน้ำมันสบายตัวแล้วบัดนี้ไปเชียงคานต่อเพราะว่ามันไกล
เอ้ย
ป้าสองร้อยกว่าได้แม่ไปเชียงคาน
ไอ้นั่นน้องนั่นล้มแล้วบอก
อายหรือไม้ก็ที่มันมาไทยเอฟซี
น้องอาย
บอกว่าที่มาพอพักแม่มาท่านบอกไปเบิ่งแผงแม่ปลูกไว้อะย่าง
ดิเอ้าแม่ปลูกผักป่ะ
ย่างไปเบิ่งดู
โอ้
แม่ปลูกไว้
ปลูกผัก ปลูกผักกินเอง
บ่ใส่รองเท้าเนาะ
เอ้าเพื่อผมเด้
อ่ะ
ว้าว คนละถ่ายวิดีโอ
ต่อยเมื่อกี้เขา
ย้ายก็ดังไฟด้วย
โอ้ยแม่ปลูกผักไว้หน้าเฮียนป้านงามคักพี่น้อง พุ่นนะ ป้า
คือนี่รถตู้เข้ามาอ่ะมันจะเหยียบพักเหยียบโลดอะซั่นบัดนี้ซุ้มหลานผันหุ้มพุ่นหลาบัดคนมาขอละแพงบัดรถอันบ่ลำเหยียบโลดอะซั่น อันนี้อยู่นี่เป็นจอดรถอัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนแม่คันนี้ล่ะมีความสุขนะครับอยู่บ้านเฮาแล้วก็ปลูกผักกินเองโอ้งามปลูกไว้หน้าเฮียน ครับ พุ่นน่ะป้าสะระแหน่บักงามพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ พุ่นน่ะปื๊ดต้นหอมพี่น้อง
ต้นหอม
ครับปลูกกินเองจังซี่ล่ะแม่แซ่บเนาะ
เมื่อคืนนี่บ่ได้ปิดไฟมัน
โอ้
เรามานี่แต้มนะนะค่ำๆนะขุดหลุมแล้วก็แต้มอีก
โอ้ครับ นี่แหละแม่มีความสุขแล้วไงเนาะมีความสุขแล้วอยู่บ้านเฮา
ไปเฮ็ดเล่นไป
ครับ อยู่ซื่อกับเบื่อโอ้ผักงามครับพี่น้องครับ
สีหอม
โอ้สีหอมบักเขือก็มีพี่น้อง
เอาบ่ผักกาดอะมีเวลากินบ่
โอ้ยก็สิเอาไปสู่อาจารย์ดนตรีพุ่นล่ะแม่
มีเวลากินบ่
ยามเช้าเนี่ยนะเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็สู้เอิ้นกันกินครับเขาครับครับโอ้ยพุ่นน่ะแม่บ้านนี้แม่นะครับสะออนครับ อาดพุ่นน่ะกินกับลาบติแม่กินกับลาบ
กับส้มตำกับหยังไปสิล่ะ
โอ้
หาเนี่ยมันบ่ทันได้ลงออกให้มัน
นะครับพี่น้องบรรยากาศเฮ้ยอีแม่เราก็อยู่นี่แหละเนาะเราก็เลยตูนหมอลำครับให้มาอยู่มาเศร้าให้มาอาบน้ำอาบทาครับ เป็นบุญหมอลำนะครับไปพอคนดีๆนะครับเพิ่นก็มาอยู่นี่แหละมาก็มาเห็นเฮายามแลงเสียราคาอาบน้ำกินข้าวไปมากินครับเฮียนเพิ่นติดห่านเนาะเพิ่นติดปัดครับเฮียนเพิ่นอยู่ทางหลังพุ่นล่ะเก็บผักสิเก็บผักให้อีกพี่น้องเออนะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไปสำนีกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับแล้วก็สิไปเมืองเลยต่อนะครับ ผมออกเดินทางนะครับนะครับฝากพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่แม่กดติดตามน้ำแน่กันแล้วกันครับเบื้องหลังก็กดติดตามไปแซ่น้ำเด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ
พวก